นั่นน่ะเสียงหลอกอยู่นี่
หลอกกูตัวเนี่ย
ว่า
เออ
โอ้ยไม่
เราแก้อีกแล้วคุณน่ะ ได้โดดตามเราฮะ
ปลาไปไหนวะ หลุดแล้ว
หายหลุดแล้วดิ โอ้เลย ขายเบ็ดขาย
ไอ้เนี่ยเฮ็ดเอา
มึงสภาพเปิดบัตร
อยากเลยอ่ะ
เซียนเล็กกับเซียนแอร์ครับผม
พี่น้องครับเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
หนึ่งในใจคุณ โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตกปลานะครับ
เฮ้ย
มาตกปลากรายครับผม ตอนนี้ลูกปลายังไม่ได้นะใช้เหยื่อกุ้งไปก่อนครับสูตรเทพ เซียนเล็กกับเซียนแอร์ครับผม ตอนนี้ตี 3แล้วครับ
สองนะกูมั่นใจว่ามันเซอร์ไพรส์ทั้งสอง
ตี 3แล้วนะครับ รอติดตามกันยาวๆนะครับ แจ่มเลย นั่นน่ะเสียงหลอกอยู่นี่
หลอกกูตัวเนี่ย
ว่า
เออ
โอ้ยไม่ไปไปแล้ว
ไป เราแก้อีกแล้วคุณน่ะ ได้โดดตามเราฮะไปเอา
นี่
ไปคันไหนมันโดดตามคุณน่ะ
ท่านไหนวะ
นั่นน่ะเพิ่งเห็นคันที่สองว่าโดดตามเนี่ยนะ
โอ้ย
ผมได้ยินเสียงอยู่ตัวใหญ่อยู่อันไหนไปเล็ก
คันที่สองคันที่สองเออ
ผมมาเป็นกอกัน
ปลา
มันเอามาคืน
เดี๋ยวคอยตกน้ำคอย
เดี๋ยวไปหลอกก่อน มันขามกันเบิดแล้วอ่ะ
อุ้ยใหญ่อยู่ดีเสียงป้าเลยนะ
ไงเราว่าขืนมันก่อกันอยู่เนี่ย
เอนั่นไปไหนเอ
ฮะ
ที่ตักไปไหนวะ
นู่นอยู่นู่นอยู่กระท่อมนู่น โดนกุ้งพี่เล็กแล้วดิ
กุ้งใหญ่กับตัวใหญ่เลยวะ
พี่เล็กบอกกูมั่นใจพี่เล็กบอกกูมั่นใจ เดี๋ยวผมเปิดนั่นเรามันไม่ถนัดซ้ายว่ะ
สีผ้าลงไปเบิ่งไกลๆเลยครับ
อู้ใหญ่กว่าพี่เล็ก
ไงกูย้อนเราไงเอาว่าขืนไหม
ดูพันเลย พันแข็งโค้งอ่ะนั่นนะ
อู้ปลากายวะ เอดึงออกมา
มันสองตัวได้แอะของปกติ
ฝั่งนี้ได้ไหมเอ
ไปพันกัน
เฮ้
ฮะ
ไม่กูมั่นใจว่าคนละตัว
เหรอ
เพราะมันวิ่งคนละที
อู้ใหญ่อยู่พี่
กูมั่นใจว่าคนละตัวมันวิ่งคนละทีอ่ะ
เดี๋ยวไปแต่งพี่เดี๋ยวนอน
ตักเดี๋ยวโดด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็น
ตักบ้างที่ตักไปนี่
พี่ยื่นสวิงไปหน่อย ติดหินไม่หายงานเข้าด้วย
ตักลงเลยครับตีหินแล้วอ่ะลงเลย
ลงเลยป่ะ
ก็
เปียกอีกแล้วกู
เห็นตัวปลาปะ
เห็นอยู่
เราตาก็ตัวปลาน่ะ
เข้าไหม
โอ้ยไม่เข้าไปไหนนะ
เดี๋ยว
มันท่านรู้ดอกงั้นละ
ติดไม้อะดิ
พี่ มองไม่เห็นอ่ะ ปลาไปไหนวะ หลุดเลี้ยว
ฮะ
บ่ให้หลุดเบ็ดกูยังดึงอยู่อ่ะ
หลุดเลี้ยว
ไม่ สะบัดขาดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยเสียดาย
มันพันกันนะดิดูดิ
เออโอ้
พี่เล็ก หายหลุดแล้วนี่
ช่างมัน
โอ้
ใหญ่นั่นน่ะ
แม่งเอ้ยเห็นตัวแล้ว
4-5 โลพี่
ช่างมันช่างมัน
โอ้
พี่หมุนของพี่ขึ้นดิพี่
ต้นไม้ก่อนที่เป็นปวดอยู่นะ
มีแต่บ่มีสู
นี่มีดดูนี่
เอ้ยเอามาเมียโอ้ยกูกัดอยู่ห่าง
นี่ เอาอีกเถอะ
โอ้ขาดหมดแล้ว
กูแล้วตีนกูแตกเบิดกู
โอ
โอ้
ห้าสู
้
เอาไป เหลือสำนี้แหละ
อะไรเนี่ย
หน่วงครับอุ่นอัวหัวหยองอีหลีวะ
โอ้เลย ขายเบ็ดขาย
ขายเด้เนี่ย
ไปพี่
ขายกูก็บ่ขายเด้อ
เจ้า
เนี่ยใครจะเอาได้
มาทิมมาทิม
นี่
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
หน่วงครับ โอ้ยปลาตัวเดียวผ้าเบ็ดกูหายหมดเลย
โอ้
เปียก
เฮ็ดเอา
มึงสภาพคอยบัดนี้
อยากเลยอ่ะ
กูเนี่ยยังตีนกูแตกเบิด
ได้นุ่งประเภทนอนกูนั่นดิ
พ่อพี่อ่ะ
นั่นดิพอหน่อยเดี๋ยวสองสามตัวอยู่
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอซ่อมแซมเบ็ดก่อนครับ
ต้นไม้เหลือสองสามตัวอยู่ไฟไหมอะ
กี่ลงได้บ่นี่
ฮะ
ไฟกูแลนเหียหายใส่วงหัน
อ้าว
เฝ้าไหลเล็บแตกเบิด
ตามกันไหมครับผม รุ่นอย่างหน่อยก็ได้เห็นหน้ามันนั่นแหละ
โอ้ยยังใหญ่เว้ยหลุดโอ้ยเสียดายเลย
โอ้ย 7-8 โลอยู่
เฮ้ยอยู่